ลักษณะเนี่ยที่หลายคนมองแล้วเอ้ยศรัทธาขึ้นมาเพราะงูทำตัวเหมือนกับสร้อยสังวาลบนองค์พ่อปู่ครับ คุณเห็นไหม
อะไรล่ะ
คุณเห็นหรือยัง
ไม่เห็นนะดิ
ไหน
น้องงูจงอาง
ไหนอะ
นั่นไงเขาพาดอยู่ตรงนั้น
บนเสียนเหรอ
ใช่คือเขาเลื้อย
โอ้ยจะไม่สังเกตไม่รู้เลยนะเนี่ย
พาดบริเวณองค์พ่อปู่แล้วก็ขึ้นไปอยู่บนเศียรแบบนี้นะครับคุณผู้ชมที่นี่คืออุทยานนาควัดบ้านหนองบ่อตำบลหนองบ่ออำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเหตุการณ์นี้คนที่ได้ร่วมพิธีบอกเลยอัศจรรย์ใจมากฮะอาจารย์ต้นตะวันหมอดูเศรษฐีเนี่ยเอาเครื่องเส้นไหว้ธูปเทียนดอกไม้ถวายองค์ท้าววิรูปักโขแล้วก็ปู่ศรีสุโธนาคราชเมื่อวานนี้วันเสาร์5ใช่ไหมวันเสาร์5เขาจัดพิธีกันแล้วจู่ๆสายตามองไปเห็นงูจงอางตัวนี้อยู่ที่องค์พ่อปู่ศรีสุโธนาคราชนะครับทุกคนเห็นปุ๊บก็ตกใจฮะอาจารย์ต้นถามชาวบ้านเลยว่าเคยเห็นงูตรงนี้มาก่อนไหมชาวบ้านส่ายหัวแล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันไม่เคยนะ
อ่า
อ๋อ
เนี่ยตั้งแต่มาบูชาองค์พ่อปู่ตรงนี้ไม่เคยเห็นเลยว่ามีงูมาอยู่บริเวณองค์พ่อปู่แล้วอาจารย์ต้นก็เลยบอกนี่ไงเชื่อว่ามารับบารมีบุญแล้วก็ประทานพรให้โชคลูกหลานสร้อยสังวานเวลาใส่คุณต้องพาดบริเวณบ่าแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เนี่ยแล้วงูเนี่ยก็มาพาดอยู่ตรงบ่าขององค์พ่อปู่ศรีสุโธแบบนี้อาจารย์เติ้ลเอาดอกไม้เอาผลไม้บูชาพ่อปู่เสร็จก็จุดธูปเสี่ยงทายระหว่างนั้นนั่นแหละคุณผู้ชมเป็นช่วงที่งูจงอางตัวนี้เลื้อยขึ้นไปพันองค์พ่อปู่นะครับเหมือนกับเป็นเครื่องประดับแล้วก็เลื้อยไปอยู่บนเศียรหลายคนเนี่ยบอกว่าเห็นแล้วขนลุกเลยซึ่งโดยปกติเนี่ยจงอางเห็นคนเขาเลื้อยหนีนะเขา
อ๋อ อืม ขนลุก ค่ะ
อืม
ไม่ได้อยู่โผล่ขึ้นมาจะสู้คนนะครับคุณผู้ชมฮะนอกจากจวนตัวจริงๆแต่ว่าตอนที่เลื้อยขึ้นไปอยู่บนเศียรของพ่อปู่ศรีสุโธงูนิ่งมากเลยฮะนิ่งสนิทเลยคนที่ดูเมื่อวานนี้พากันยกมือสาธุสาธุเสร็จปุ๊บเฮ้ยธูปมอดพอดี
ค่ะ
ธูปเสี่ยงทายมอดพอดีชาวบ้านก็ขอดูหน่อยเลยฮะเพราะว่าถึงแม้ว่าจะรออีกประมาณสักเท่าไหร่วันนี้วันที่อีกแป๊บหนึ่งอ่ะอีกประมาณสัก10
เพ่งหน่อย
วัน
ใช่
ไม่ถึง10 วันดีก็ขอมีแนวทางเอาไว้นะครับคุณผู้ชมนี่คือสิ่งที่ได้จากการจุดธูปเสี่ยงทายบูชาพ่อปู่ศรีสุโธนาคราชครับ